สนับสนุนนะครับของเราครับ ก็ตอนนี้ครับใครอยากถ่ายรูปก็ทำมุมไหนดีฮะ
เสียงเพราะมากๆเลยเสียงปรบมือดังให้กับน้องอนันต์ไมค์ทองคำ
ครับผม
สุดยอดมากๆในช่วงนี้เดี๋ยวให้ศิลปินของเราได้เซลฟี่กับแม่ๆนะครับ
อ่ะ ค่ะ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
เดี๋ยวพี่ช่างภาพนะฮะ
เชิญ ผู้บริหารนะคะจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตากด้วยนะคะ
มาเซลฟี่กัน ค่ะ
สวัสดีค่ะ ซับเหงื่อเหรอคะ
เชิญคณะผู้บริหารด้วยนะครับได้ร่วมบันทึกภาพกัน
ซับ ซับเหงื่อให้น้องแผ่นหนึ่งแล้วเอามาแผ่นหนึ่งมาซับน้ำลายหนูนิดนึงได้ไหมคะ
<laughs> ทำไมเป็นแบบนั้นนะฮะ
ฮะ
คุณปุ๋ยทำไมเป็นแบบนั้น
ซับให้ไหม
เออให้พิธีกรสาว
เชิญ
คุณต้องทำหน้าที่นะคุณมากับเขาไม่ใช่หรอ
ฮะ เชิญพี่หนูค่ะ
เดี๋ยวเชิญนะครับคณะ
เชิญทีมผู้บริหารจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตากนะคะขออนุญาตน้องนันค่ะเดี๋ยวหันไปกล้องจะอยู่บนเวทีทุกคน
ผู้บริหารทุกท่าน หันหน้าเข้า จอนะครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับ
ยิ้มหวานเห็นทุกคนเห็นทุกคน ขออนุญาตนั่ง
ชิดๆกันนะฮะชิดๆกัน
ขออนุญาตนั่งด้วย นั่งได้แต่จะลุกได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
ชิดๆกันนะครับ พี่ช่างภาพพร้อมนะครับ
อ่า คุณหนึ่งเชิญค่ะ ซ้อมข้อ
ด้านหลังยืนยืนได้นะด้านหลังนะครับ
ซ้อมข้อเข่านิดนึง
ด้านหน้าย่อๆด้านหลังยืนๆนะฮะ
ลุกได้เลยค่ะอ่า
อ่ารูปแรกนะฮะ
ข้างหลังไม่ต้องลุกตรงที่นั่งเห็นทุกคนนะคะ ที่นั่งอยู่เห็นทุกคนนะ เห็นทุกคนนะ ภาพนิ่งก่อนนะคะ
อ่า
ขออนุญาตกดไลค์หน่อยภาพแรกกดไลค์นะคะ
กดไล ค์
กดไลค์ไว้นะคะกล้องกลางนะ กล้องกลางนะคะ
กองกลางนะครับกองกลาง
ค่ะกล้องใหญ่อะค่ะกล้องใหญ่กล้องกลาง
หนึ่งสองสามกดไล
กดไลค์ก่อ
ค์
น
ต่อไปขอเฮ่ฮะขอเฮ่
หนึ่งสองสาม
เฮ่
เอ๊ะอาปากค้างไว้ ขอวิดีโอด้วยนะคะบอกไม้บอกมือหน่อยแล้
เบรกมือ bye bye
ว เห็นไหมคะ
ได้ไหมครับเรียบร้อยไหมครับ
ได้ไหม ค้างไว้ขอภาพนิ่งอีกทีหนึ่งขอ mini heart หน่อย mini heart หนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะตบมือให้ตัวเองหน่อ
ขอบคุณครับขอบคุณคณะผู้บริหารด้วยทุกๆท่านเลยที่ได้ขึ้นมาร่วมบันทึกภาพกับศิลปินด้วยนะครับ
ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้บริหารจากสำนักงาน ค่ะพัฒนาชุมชนจังหวัดตากนะคะ ขอบคุณมากๆเลยอ่ะอยู่กับน้องอนันต์ยังไม่กลับ
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวน้องอนันต์จะต้องไปถ่ายรูปกับแฟนคลับด้วย
ค่ะ
ใช่ครับ
ถูกต้องไหมคะรู้สึกว่าเขาจัดคิวไว้ประมาณห้าสิบสองช็อปเหรอคะ
ใช่ครับ โอ้โหต้องต้องถ่ายรูปจนกว่าจะหมดนะครับผมว่าได้
ฮะ จนจนกว่าจะหมดก็ประมาณเที่ยงคืนครึ่งพอดีนะคะ
ใช่ครับ
ต้องต้องออกประตูหลังห้างนะ
อ่าและเดี๋ยวและเดี๋ยวน้องอนันต์จะได้เดินเยี่ยมเยียนบูธผู้ผู้ประกอบการภายในงานด้วย
ครับใช่ครับ
ใช่ไหมอยู่อำเภออะไรนะคะ
อยู่อำเภอแม่สอดครับ
อยู่อำเภอแม่สอดดังในเรื่องของหยก
ครับ ครับใช่ครับ
เครื่องประดับหยกก็ดัง
ครับผม
คนก็หน้าตาดี
อ่าฮะ
ใช่ไหมคะใช่ไหมแม่ อำเภอแม่สอด อืมแหมหล่อไหมน่ารักไหมขอกอดทีนึงได้ไหมได้จริงเหรอเอาจริงนะ
เขาอนุญาตแล้วนะ
เอาเอาเลยนะเอาเอาเลยเหรอทำไมแม่ยุยงส่งเสริมอย่างนี้ล่ะ
เอาเลยด้วยนะ
ถามเดี๋ยวไม่ใช่อะไรถามน้องเขายังไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรเป็นไงบ้างช่วงนี้ทำอะไรอยู่คะ
ก็ก็เรื่อยๆครับช่วงนี้ครับ
ก็เรื่อยๆเล่นโซเชียล
ทำนู่นทำนี่ครับผม ครับ
บ้างไหม
ใช่
TikTok
ครับ
คุณแม่ติดตามหรือเปล่า TikTok โอ้เยอะแยะทุกวันนะติดตามตลอดนะคะเห็นว่าจะมีงานที่แม่สอดด้วย
ใช่ครับ
มีกิจการเหรอคะ
ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรครบรอบแล้วกันเนาะใช่ครับวันที่ยี่สิบ
ค่ะ
ครับ
ไปได้ไหม
ยี่สิบนี้ครับ
<laughs> มืดแล้วนะ
อันนี้อันนี้
ติดรถแม่ไปด้วยนะ
อันนี้ไปจริงป่ะครับ
เว้ย
อ๋อ
ไปอะไปได้แต่ไม่รู้นอนไหน
เฮ้ยเริ่มแปลกๆนะแม่เริ่มแปลกๆเนาะเขาเริ่มแบบเขาเริ่มแปลกๆแล้ว
ฮะ จะได้นอนหรือเปล่า
อ่า
หมายถึงแม่น่ะจะได้นอนหรือเปล่าไม่แน่ใจกันนะ <laughs> อ่ะให้ฝากผลิตภัณฑ์สินค้าจังหวัดตากกันหน่อย
ผลิตภัณฑ์สินค้าจังหวัดตากโอ้โหมีหลายอย่างเลย <laughs> หลายนาที
เชิญค่ะ เยอะเลยมีหยก มีเสื้ออันนี้ได้เสื้อมาจากกะเหรี่ยงเนาะจากฮีโปนะคะฮีโป
อ่ามีเสื้อครับผม อันนี้เป็นเสื้อกะเหรี่ยง ครับ
บูธอยู่หมายเลขยี่สิบหกนะคะ
ใช่ ครับผมก็ตอนนี้ก็จะเป็นก็เป็นต้องเป็นว่าเป็นของพี่กีโปนี่เป็นแบบเสื้อกะเหรี่ยงที่เหมือนแบบมัน
นี่ เป็นแบบทันสมัย
เป็นแบบ อ่าใช่ครับเหมือนดีไซน์ที่แบบเป็นรูปแบบที่แตกต่างกัน
อ่า
ครับผมก็จะเป็นรูปแบบใหม่ก็จะมีความที่แบบทันสมัยขึ้นมาคือให้มันทันกับยุคปัจจุบันด้วยอย่างนั้นก็ว่าได้
ค่ะ ใช่ ก็คือรุ่นเราใส่ได้สบายๆวัยรุ่นอย่างเรา
รุ่นเราใส่ได้ครับผมใช่ครับ
เออนะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์อื่นๆด้วย
ใช่ครับ ก็หลายอย่างนะเนาะตอนนี้มีฝั่งนู้นก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอันนี้อ๋อนี่หยกใช่ไหม
อันนี้หยกฝั่งนี้จะเป็นโซนเครื่องประดับหยกทับทิมนะคะ
อันนี้หยกเนาะ อ๋อ ครับผมหยกสีอะไรครับมีสีอะไรบ้างครับ
ค่ะ มีหยกดำด้วยมีหยกดำลายมังกร
อ๋อ ราคาราคาแพงสุดนี่หยกอะไรครับสีอะไรครับ
สีเขียว
สีเขียว
นี่
หยกหยกดำสองเขียว
อ๋อสีเขียว
โซนกลางมีชูให้ดูด้วยนะฮะเห็นไหมแม่นี่
อ๋อครับผม ฮะ ไหนครับ
เขาโชว์ให้เห็นเลย
อันนี้โชว์เครื่อง
อันไหน
สวยงาม
ประดับ
วันนี้อันนี้หลายสีเหลือเกินนะครับ
หยก หลายสี
อันนี้ผสมไหมครับผสมนี่แพงไหมครับนะครับพี่ครับอ่าพี่ยกดีพี่เห็นได้กี่ไหมอันนี้ห้าห้าล้านหนึ่งเหรอครับ
ห้าหมื่นห้า
อ๋อห้าหมื่นห้าโอ้นึกว่าล้านหนึ่ง
เออเท่าไหร่อ่ะไม่ถึงเหรอฮะให้ไปประมูล
เอาไปประมูล
ให้ประมูลเหรอ
เริ่มต้นเท่าไหร่ครับเริ่มต้นหนึ่งร้อย